เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมห้องการทดลองฮะและวันนี้เราอยู่เกม Hotel Highway นะครับวันนี้ผมมาจีบสาวโชว์นะครับซึ่งวิธีนี้ผมรับประกันเลยว่าจีบติด 100% นะครับผมถึงแม้อันนี้จะเป็นการลองครั้งแรกของผมก็ตามแต่ผมมั่นใจเลยฮะติดแน่นอน 100% ครับผมก่อนอื่นนะฮะเราก็จะเข้าไปเล่นเกมกับเขานะฮะซึ่งเกมก็ง่ายๆครับเราจะเข้าไปถามคำถามให้เขานะครับถ้าเขาตอบถูกนะฮะเขาเป็นแฟนเรานะฮะแต่ถ้าเขาตอบผิด เขาก็ไม่เสียอะไรเลยครับถ้าตอบถูกเธอเป็นแฟนเรานะแต่ถ้าตอบผิดเธอไม่ต้องเสียอะไรเลยครับแค่นี้เองครับวิธีจีบสาวของเราอ่ะ สวัสดีครับ เรามีเกมมาให้เล่นโอเค เรามีเกม มาให้เล่นครับ มีเกมมาให้เล่นครับผมหรือผมมีเกมมาให้เล่นครับเกมอะไร เป็นเกม ถามตอบ ง่ายๆครับ ถ้าเธอตอบ อะไรนะถูกเธอเป็นแฟนเรา <laughs> แต่ ถ้า เธอ ตอบ ผิด อะไร เลยนะ ปลา อะไร โง่ที่สุด ปลาอะไร โง่ที่สุดโอเค ต้องตอบถูกแล้วแหละอย่างนี้ <laughs> ต้องตอบถูกแล้ว ปลา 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 ปลาหยุดโอ้ถูกเฉยครับเห็นว่าต้องตอบถูกแหละอย่างนี้ ใครบนโลกนี้ตอบคำถามนี้ไม่ได้ ก็ไม่ใช่แล้ว ประยุทธ์เห็นไหมต้องตอบถูกแหละต้องตอบถูกแหละเจ้าเนี้ย ตอบถูกแล้ว เออกูได้เด็กผู้ชายวะเนี่ยเรียกกูเซ็งเป็ดว่ะ โอ้จีบผู้หญิงเป็นเด็กผู้ชาย เธอตอบถูกอะ แม่ เห็นไหมโอ้โหเถียงไม่ออกด้วยดูดิผมมาตัวตึงผมมาตัวตึงผมได้แฟนผมได้แฟน เอาเลย คือลุงผม อะไรอ่ะแหมสวยเลยเห็นไหมคนเลวเป็นไงผมอ่ะเงื้อมแม่หมดเงินเป็นแสนผมอ่ะเงื้อมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหอ้าวหาย เราเป็นแฟนกันแล้ววะ <laughs> แต่ยังไม่อยากมีแฟนวะ นะครับผมนี่เป็นรายการถามตอบครับ ล้อกันเล่นนะ นี่เป็นรายการขอบคุณนะครับผม ที่ร่วมรายการเด้อ การไลน์เฉยการไลน์ก็ได้มาการไลน์ <laughs> กล้องอีกด้วยนะครับผมกล้องอีกด้วยนะครับ <laughs> อันนี้นะครับเป็นรายการ จีบสาวชัวร์ เปลี่ยนชื่อรายการไปทั่วเลยกูอะ กล้องอยู่ตรงนั้นนะครับกล้องอยู่ ตรงนั้นนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อเกลือต้องการเชฟเดินครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายทุกคนครับผม สำหรับนาย <laughs> โอเคเมื่อกี้ผ่านมาสำหรับนาย มุก โอเค ไม่ผ่านเจอ โอ้ชิบหายแล้วกูเจอลุงของจริง นี่ลุงตัวจริงมาดีกว่าเฮ้ย ลุง <laughs>